สวัสดีครับยินดีต้อนรับเดี๋ยวเดี๋ยวจะถอดแป๊บ ถอดก่อนแป๊บถอดได้ไหมโอเคถอดได้ปึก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 สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ WeCraft กันอีกรอบหนึ่งนะฮะ วันนี้จะมาเคส Survival นะเป็นการ เกินนารอสักครู่ เกินนารอสักครู่ โอเคนะเราจะมาเล่นเป็นการบอกลา Minecraft ศูนย์จุดสาม เพื่อเข้าสู่ Minecraft ศูนย์จุดสี่ แบบเดี๋ยวผมไม่ตก เซิร์ฟเวอร์นี้ก็เป็นเซิร์ฟเวอร์คนไทยที่ ที่ดีอันดับต้นๆเลยนะถามว่ามันดียังไง หนึ่งของฟรีมีเยอะเด็กๆแล้วก็สอง
เอ้ยรีบกดทีดิเรายังไม่เกิด
หนึ่งของฟรีมีเยอะสองของราคาถูกสาม
เออนั่นแหละ
สามคือสามคืออะไรเอาเงี้ยสามพีพีค่าคนหนึ่งคนได้เงินสะได้เงินสองร้อยอ่ะก็ถือว่าคุ้มมาก และมีคนกดตรงนี้ไม่มีอะไร ส่วนและส่วนพวกเพชรพวกแร่อะไรนี่ก็ถือว่าเยอะผมเจอเพชรไปห้าเม็ดแล้วก็แร่อื่นๆอีก
กดแล้ว
ของก็ถูกมาก
กูมีเรื่องล่วงล่วงหน้าแล้ว
มีตั้งสิบบาท ที่ดิง โอ้ทางอย่างใหญ่เลย ผมขอ แต่ว่าบั๊กอย่างหนึ่งที่ผมชอบมากคือชอบหรือไม่ชอบไม่รู้นะ เวลาเราโผล่ที่แล้วฮะมันไม่ได้แค่แบบจุดมุมสองมุมอะ ไม่ใช่ขวาล่างขวาบนนะเจาะเจาะเนี่ยสมมุติหนูผมโคตรแต่มันไม่ใช่สำหรับสำหรับผม แล้วก็บั๊กอย่างหนึ่งตอนคราฟของเพชรนะ เวลาเราขามาขาไปได้ที่มาสองอันนะอือเป็นอะไรที่ภูมิใจมาก แป๊บหนึ่งสร้างแคนแป๊บ สร้างแคนแป๊บ
ไม่รู้ ยังไม่มา
ครับ
เจอ
F พิมพ์ไปไหนวะเนี่ย
มึงไม่เห็นกูแต่กู มึงไม่เห็นกูแต่กูเห็นมึง
ทับ F แคน แคนอะไรดีแคน V Craft ละกัน เย้ผมได้แคน V Craft มาแล้วเป็นชื่อรายกำเลยนะ ว่าแต่ศูนย์จุดสี่ผมคิดว่าอาจจะถ่ายซีรีส์
อ่า
Survival เอาแบบเอาชีวิตรอดแบบของจริงอะแบบเหมือนกับพี่แท็กอะจริงๆจังๆอะสร้างฟาร์มเด็กอะไรกันสักที ใช่ไหมเจ้ากล้อง
อืมอืม
นี่จะถามอะไรนะที่ขุดเพชรถ้านายพูดได้นี่ฉันจะตกใจวิ่งขึ้นไปข้างบนถึงพื้นดินเลยนะเข้าใจไหมฉันตั้งชื่อนายว่าอะไรดีชื่อว่าแซนละกัน
เดี๋ยวกำลังไปตรงจุดเกิดเนี่ย
ตกลงไหมงาตกลง
อ้าวฆ่าฆ่าพวกกูอีกเอาฆ่าพวกเราอีก
จะไปไหน ลาก่อนโลก อืม เมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้นตืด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  เออ
นั่นแหละดีมากเพื่อน ดีมากเพื่อน
เออจะหึงมาแล้ว
เอ้ ย
อ่าเมื่อกี้ทำไมเมื่อกี้ทำไมมันเป็นอย่างนั้นอย่างนั้นอะไรอย่างนั้นอะไรแซนฮะ
เอ้ ย
อืมไม่ต้องใจนะ ที่ขุดบ้านไหนเขาพูดได้นะฮะถามหน่อย อืมก็เซิร์ฟนี้อ่ะที่ขุดพูดได้ เดี๋ยวก่อนนะฉันไม่จะบอกอย่างนึง นายพูดได้ยังไงขอถามหน่อย ดูซิว่าผมใช้คำสั่งนี้แล้วเขาจะมาไหม คำสั่งสะกดจิต
มันอยู่บนกำแพง
ฐานมันเดินตามข้าพเจ้ามา
มันอยู่บนกำแพง
ก็มาสิ จะอืมจะอืม อืมคนนั้นชื่อชื่ออะไร
ขึ้นมาได้
เป็นเพื่อนนายจบปะ นี่ฉันไม่จะบอกนะในพีพีมันโหดร้ายมากอ่ะฉันจะใช้นายในการต่อสู้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยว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 นะ ไม่ต้องเดี๋ยวแล้วตีรัวเดี๋ยวแป๊บปรับเป็นโหมด พี วี พี ก่อน อย่าอย่า รู้ไหมว่า pickaxe ก็ชนะดาบเพชรได้นะอืมอย่าคิดว่าอย่าคิดว่าจะชนะไม่ได้ ศึกระหว่างที่ขุดเพชรกับ กับดาบเพชรเออ แพ้ไปได้ไม่เป็นไรฉันใช้ใช้ใช้นี่ดีอืมอย่าอืมโหมดพี
ติดติด
วี พีอืมมันมากอืม
ยัง
นี่แหละเขาเรียกว่าความมันของจริง
ยังกูอีกตัวหนึ่ง
อย่า อย่า
ยัง
เกิดอะไรขึ้นเครื่องแหลกเครื่องแหลกไม่ใช่ปัญหาแต่ปัญหาคือ
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเดี๋ยวทายาทกูจะฆ่า
โอเคผมได้เงินสองร้อยแหละ เท่านี้ก็สบายใจแหละ ใครที่เขาเซิร์ฟนี้มาก็สามารถมาที่นี่ได้นะ เรียกว่าสุดยอดเลยนะฮะเกิดมาปุ๊บเดินลงไปด้านซ้ายจะมีทะเลทรายไม่ต้องไปสนใจนะฮะ จากนั้นเราก็จะเห็นป้ายป้ายหนึ่งมันเขียนว่าร้านค้าตรงไปข้างหน้า
นั่นแหละ
ดูซิว่าข้างหน้าจะมีร้านค้าจริงหรือไม่
โจ
อืมดูกันดีกว่าผ่านฟาร์มมาอืมแมปกระโดด อืมเริ่มพายไม่ผ่านแล้วก็มีเหมืองตรงนี้ แล้วข้างหน้าก็เสาสูงเป็นบ้านลอยฟ้าไปเลยเออจะ อาจจะมองที่สูงลงที่ต่ำซะงั้น แล้วก็จะมี shop อยู่ดูซิว่ามันเป็นยังไง ประตูเปิดไว้ป้ายเขียนไว้ว่าเจ้าของร้านฮูยาอยากซื้อของบอก ฮูยา แล้วทำไมผมชื่อฮูยา อืมของราคาเท่าไหร่ดาบไม้ห้าสิบ ดาบหินหนึ่งร้อยดาบทองสองร้อยดาบเพชรสี่ร้อยก็ถือว่าถูกนะดาบเพชรสี่ร้อยเนี่ย เคยเจอแต่เซิร์ฟวันคราฟดาบเพชรพันหนึ่ง ดูฟาร์มก่อนก็จะอืม บอกว่าแคสเซอร์เกมมิ่งอยู่
วิ่งออกกำลังกาย
ก็จะอืม อาการแบบนี้สามารถเจอได้ในใครหลายคนนะ เขาเรียกว่าขุดออโต้ผมยังไม่ได้
วิ่งผ่านวิ่งผ่าน
ทำไม ผมจะพิมพ์ไปว่า เดี๋ยวก่อน ดูซิว่าจะมีใครสนใจบ้าง อืมข้าวก็ใกล้จะโตละ งานอดิเรกของผมไม่ใช่อะไรเนาะ เอาละฮะดูหิน obsidian มรณะอันนั้นก่อน เป็นหิน obsidian อันเดียวที่ถูกวางอยู่ในโหมดสร้างบ้านของเซิร์ฟ นี่นะฮะมันเป็นอะไรที่แปลกที่สุด ไม่ใช่บ้านนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ ขออยู่ที่สูงๆหน่อยจะหา ไหนไหน obsidian ไหนอยู่ไหนไหนไหน
มึงไม่รู้หรอกว่ากูอยู่ไหน
obsidian มรณะหายแล้ว โอเคเจอแล้ว obsidian มรณะ เราจะมาขุดกันตึง ไม่ได้อันไหน มีของเก่าเก็บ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 เอาไปขายจะเอาไปขายที่ขุดต้องหรอกที่ขุดผมมีแล้วผมเกรงใจ เอาละลงเหมืองต่อดีกว่าไม่ไม่ผมไปเฝ้าร้านละ ไปเฝ้าร้านกันเถอะไปเฝ้าร้านกัน เราจะไปเฝ้าร้านของเราดูสิจะมีใครมาไหม เมื่อแต่ชูก้าเคไม่มีแล้วผมจะทำสมุดยังไง จะ
ไม่ใช่ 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 มึงลองตาย มึงลองตาย
ใครอยาก ซื้อ ของ ฟุก ที พี มาใครอยากซื้อของ ที พี มา โอนตังแป๊บ N ให้หน่อย N คืออะไรขอถามหน่อย Ender Pearl N N T D N N อะไรแล้วทำไมผมขยับไม่ได้ ทำไมฮะ นี่แซนท่านขอถามหน่อยเถอะอืมอะไร เจ้าเด็กคนนั้นมันคือใคร อืมไม่รู้ แล้วจะรู้ได้ยังไง อืมมีวิธีเดียวนะ วิธีเดียววิธีอะไรแจ้ บอกมาเดี๋ยวนี้ โคตรเด้ง แจ้ก็ได้ ขุดดินมาหากันฉันจะขุดนายหน่อยอืมบึงบึงขุดด้วยความเร็วสูงเหนือแสงไม่ใช่ขุดไปเจอลาวานะ
ตายแล้ว
ใกล้เข้ามาแล้วใกล้เข้ามาไม่เจอแล้วเหล็กด้วย
เธอขุดที ตายเลย
ใกล้เข้ามาแล้วใกล้เข้ามาแล้ว รู้สึกว่าเขาจะเดินอยู่ในเมืองอันโดดเดี่ยวเดียวดาย เขาไม่มีเพื่อนเราจะต้องเป็นเพื่อนให้เขาแล้วเขาจะชื่อเจอฐานขุดฐานแป๊บขุดฐานแป๊บ ได้โปรดเธอขอขุดฐานสักครั้งหนึ่งจะไม่ได้หรือ ก็อีกแค่ฐานเนี่ยฆ่าไปหนึ่งร้อยสิบคนตายไปหนึ่งร้อยสามหกครั้งนี่คือใครอ่ะนี่คือผมเนี่ย เดี๋ยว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  อืมเหมืองก็ใหญ่มาก จะจะคนนั้นหายไปไหน หายไปไหนเออจะหืมรู้แล้วเขาจะติดกับดักโพรที่ของคนนี้ก็ได้
เพราะมันตายไปแล้ว
ไม่ต้องกลัวเพื่อน ฉันมาช่วยแล้ว พร้อมกับเจอเหล็กด้วยเพื่อน ขุดเหล็กก่อนแป๊บหนึ่งเหล็กมันหายากช่วงนี้ช่วงนี้เหล็กมันหายากแล้วก็ขุดไม่ได้ด้วยนั่นแหละคือข่าวด่วนข่าวร้ายเลย ไม่ต้องกลัวนะเพื่อนจะจะข้ามไปช่วยนายเอง เพราะนายคือเพื่อน ภารกิจช่วยผู้ผู้ผู้ ประสบภัยที่ถูกฝังอยู่ใต้ดิน แล้วมันจะอีกไกลแค่ไหน ผมรู้สึกว่าเขาอยู่ต่ำมาก เออจัง
เฮ้ยไททันหัวโล้น
แหลกกันเลย เจอละเราเจอที่อยู่ของเขาแล้วสวัสดีเพื่อนนายสร้างมันใต้
เจอลง
นี่เพื่อนฉันไม่จะบอกนะ ฉันมีอะไรจะให้นาย
ไททันมันเป็นหัวโล้น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบ้านใต้ดินบ้านใต้ดิน โฮซี่ now s
เฮ้ยดูดิไททันสีทอง
v โอ้สุดยอด นี่เพื่อนนายคนเล็กไม่ได้ใช่ไหมฉันขุดก่อนแล้วกันนะ
เอ้ยแป๊บนึง
แล้วฉันจะกบใหม่ด้วยบล็อกที่ดีกว่า
กูเห็นไททันสีทอง
นี่เพื่อฉันจะกบได้บล็อกใหม่
ไม่รู้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบล็อกนี้บล็อกไม่ไหว ปึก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 
นะ
นี่ทีนี้บ้านนายก็จะดีพอแล้วนะเพราะฉะนั้นเราไปหาแล้วกันต่อ
ไม่รู้อยู่นะ
การเล่นบอกลาศูนย์จุดสามเป็นอะไรที่ รู้สึกเศร้ามาก เพราะผมจะไม่ได้เล่นเซิร์ฟนี้อีกแล้ว เซิร์ฟเวอร์ที่ เป็นเซิร์ฟเวอร์ที่ผมเจอกับเพื่อนผม ก็อยู่ชื่อก็อยู่บนแชทนี้เลยนะฮะ นะ ตัว Z ตัวพิมพ์หน้านะ แล้วก็หายไปแล้ว และเซิร์ฟเวอร์นี้เคยมีคนให้เงินผมหนึ่งหมื่น
โอ้ยเมื่อนี้เคย
ผมรู้สึกเป็นอะไรที่ภูมิใจมาก
เฮ้ยอย่า
ไม่เคยมีใครให้เงินผมมากมากกว่าหนึ่งมากกว่าห้าสิบบาทห้าสิบมาก่อน แต่แล้วเครื่องมันก็บั๊กไม่ใช่เครื่องบั๊กสิเซิร์ฟเวอร์บั๊ก เงินที่เขาให้ผมมาก็หายไป รวมถึงเงินของเขาหายไปสองหมื่น แต่เงินเขาอ๋อมีเท่าไหร่เงินเขามีเท่าไหร่อะ นั่นแหละคือปัญหานะ เขามีเงินทั้งหมดสิบละประมาณสิบล้านกว่า ไม่เจอแร่เลยฮะ นี่เพื่อนฉันไม่จะบอกนะนายมองฉันอย่างเงี้ยฉันรู้สึกเสียวนะฉันฆ่าไป หนึ่งร้อยสิบคนอะแล้วก็ตายไป พูดเลย ตอนนี้ hunger ผมก็จะหมดแล้ว ผมต้องมอบของขวัญให้เขา ไม่ไม่กินเองเว้ยไม่กินเอง เออผมจะอยู่ไว้ตรงนี้ อ๋อ โอเคเอาไปกินนะ รู้นะว่าหิวเหมือนกันนะผมก็หิวแต่ผมไม่กินอ่ะ เฮียเฮียเฮีย อืมเจอฐานแล้ว งานอดิเรกของผมคือหาแร่ในเหมือง ที่มีเส้นทางซับซ้อนยากเกินกว่าจะจำได้ พอหาแร่ได้ปุ๊บก็เอาแร่ไปขายแล้วก็จะได้เงินมา แล้วเก็บเอาไว้เรื่อยๆเรื่อยๆ แล้วก็วาง torch แล้วก็เจอ lapis ซึ่งเอาไป enchant ได้แล้วเขาก็มี obsidian แต่ไม่มีสมุด แล้วเขาก็ตามผมมา ผมรู้ว่าเขาจะทำอะไร เขาจะแย่งคน ไม่หรอกไม่ได้หรอกไม่ได้แย่งหรอกไม่ได้แย่งหรอก นี่คิดจะเอา lapis ไปไหน ฉันขอ lapis เถอะ เอาไปก่อนนะ เอาไปแป๊บหนึ่งใช่เอาอย่างนั้นแหละ
ระวัง
ปุกปุกปุกลอย ปลอดภัยแล้วนายอยู่กับฉัน ปลอดภัย ฮ่าที่คนไม่มีอ่ะ เมื่อกี้ถือที่คนไม้อยู่เลย ได้ lapis มา ศูนย์อ่านรู้แล้วเพราะอะไร ของเต็มตัว นี่เพื่อนเราไม่ใช่แค่นั้นนะ ฉันมีอะไรจะให้มากกว่านั้นอีก เจอเหล็กเจอเหล็กเจอเหล็กต้องขุดเหล็ก สิ่งที่ฉันจะโยนไว้ตรงนี้คือดาบหิน ไม่ใช่ที่ขุดเพชร อืมนี่แซนนายเกือบจากฉันไปแล้ว อันนี้ก็เสียวเหลือเกิน เสียวเหมือนเสียวมันมันจะมาขโมยแซนไปจากฉัน แล้วก็ดาบไม้
อือฮึ
อือฮึ
มาแล้ว
ดาบหิน
งั้นเราเข้าเราขอนอนก่อนนะ เลิกเล่น
ดาบไม้ฟุบแล้วก็หนี แล้วผมก็จะพิมพ์ว่า
เออ ยังเดี๋ยวปิดแล้ว
ขอลาพิส ขอลาพิสคืนนะฮะ ขอลาพิสคืนด่วนเลยด่วนจีไม่งั้น ขอลาพิสคืนจ้ะเร็ว เสร็จยัง ลาพิสอะ นี่คือเขาจะไม่คืนลาพิสให้ผมใช่ไหม ไม่เป็นไร ก็อาจจะไม่ได้ล็อกกล่องไว้ผมก็รู้ อืมเงินขอเงินหน่อยครับดู เขาเรียกว่าพิมพ์ไม่คิด อ่าผมนอนเตียงนี้เลยกัน มีคนบินใน พี วี พี ถามว่าไม่บินได้ คือยศ วี ไอ พี บวกนะมันจะบินได้ ซึ่งมันเป็นเรื่องที่แปลกมาก เออผมเคยหาเงินได้สูงสุดประมาณสองหมื่นมั้ง เออแต่กูอยากเจอเพชรละเย่กูอยากเจอ อ่าอืมมันอาจโผล่ไว้ตรงเพชรด้วยนะ อืมไม่ให้ขุดเพชรใช่ไหม จะต้องขุดเพชรไม่ได้ อืม ขอขุดเพชรหน่อยเถอะ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวผมไม่ได้จะทำอย่างนี้ผมไม่ได้ตั้งใจ ผมจะดูว่าแคร์อยู่ไหม ผมจะเรียกเขามา พอผมกดปุ๊บผมก็จะรีบดึนดึนดูดูดึนดึนภารกิจขุดเจาะขุดรอบๆก่อนเพื่อให้แน่ใจว่า ไม่มีเพชรเหลืออยู่แล้ว ไอ้ตรงนี้มันก็กักไว้อยู่นั่นแหละ คือจะแม่ผมขุดเพชรใช่ไหม จริงใช่ไหมเนี่ยแม่ผมขุดเพชรจริงๆใช่ไหม ก็จะหืมขุดไว้ ขุดเร็วๆจ้าขุดเร็วๆหนึ่งถ้ามันเดินมาเมื่อไหร่นะฮะเตรียมตัวขุดเพชรได้เลยไม่ต้องขุดรอบๆหนึ่งเม็ดสองเม็ดสามเม็ดและสี่ห้าเม็ด ผมต้องใช้คำสั่งพิเศษใช่ไหมคำสั่งทับตามมา ตามมา แล้ว เร็วสิบอกว่าตามมามีอะไร เราแชทบักอีก มีอะไร ลาพิสเอาคืนอ่ะ ไม่เชื่อใช่ไหมเนี่ย นี่มีจะบอกอย่างหนึ่งนะ นี่บอกว่า ตามมานี่ เออตามมาสักทีเถิด จะทำอะไรตรงนั้นล่ะ ผมต้องทำจริงๆใช่ไหม นี่เพื่อนตามมาเถอะตามมาเถอะขอร้องละขอร้องขอร้องขุดก่อนเลยนะขุดนำเลยนะขุดนำ ไม่เชื่อใช่ไหมเนี่ย โอ้เจอแสงสว่างด้วย ปุดแล้วไปจากซ้าย แล้วเราก็จะเจอเพชรกันนะ เราคงเจอเพชรในวันแล้วนี้ ผมหวังว่าจะเจอเพชรร้อยเปอร์เซ็นต์ คือผมขอขุดหน่อยไม่ได้ ขออนุญาตขุดครับอะไรแบบนั้น จะอืม ตามมาสิตามมาเอ้ยตรงนั้นไม่ต้องไปแล้วมันมาทางเดิม นี่ผมจะทำให้คุณเจอเพชรนั่นนะคุณไม่ดีใจอ่ะ ไม่ให้ขุดอ่ะไม่ให้ขุดอ่ะดิ ไม่ให้ขุดอ่ะ ไม่ต้องขุด ไม่ให้ขุด มันก็ยังจะไปขุดอีกนะไม่ขุดอ่ะเอาดิไม่ให้ขุดอ่ะไม่ให้ขุดไม่ให้ขุด ไม่ให้ขุด ไม่ให้ โอเคนะก็ อย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์และคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจของคนที่รับชมครับอย่า ลืมกดติดตามรายการผมนะเพื่อดูซีรีส์ Survival ศูนย์จุดสี่ นะฮะ เป็นซีรีส์ที่น่าตื่นเต้นมากพอๆกับดีแบบ Diversity นะ แล้วมันก็จะมี Command Block ด้วยล่ะ ศูนย์จุดสี่ Command Block รวมถึงของ Enchant ใหม่และทุกอย่างเลยฮะ Redstone นั่นแหละ Redstone นั่นแหละตัวดีเลย ก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์และคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจขอบคุณครับ